ไฟดับเหตุผลเพราะว่าเขามาทำระบบไฟ
ครับผม
แล้วก็โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ผู้เข้าระวังก็จะอยู่ข้างบนทั้งหมดเลยลงบันไดเดียว
ครับ
ลงบันไดนี้เลย
ครับ
นี่เวลาเขาลงจากบันไดลิฟต์ติดตายหมด
ครับครับให้
ลิฟต์
ก็ใช้บันได
พอลงมาปุ๊บนี่คือเป็นในส่วนของห้องอาหาร
ครับ
แล้วก็นี้ก็ล็อกประตูหมดแล้ว
ครับ
ล็อกประตูหมดแล้วพอสมควรแล้วก็ ข้าวนี่ที่คุยกันเบื้องต้นนี่อบจให้เย็น
ครับ
ตอนนี้ผมกำลังขอกับทาง
ครับ
อาทิตย์นี้ขอจนกว่าจะจบเลย
ครับ
คือช่วงแรกเราจะไว้5 ขวดจะไว้ในห้องเลยน่าจะอย่างนั้นนะครับ
ที่ตัวเดิมก็มี
คือนั่นเนี่ยผมไม่แน่ใจน้ำมาไว้ข้างล่างแล้วก็คือถ้าหมดเขาก็ออกขึ้นไปได้เลย ผ้าห่ม ให้ตัวผ้าห่มหมอน
โอ้โหไปทั้งตัวเลยให้จังหวัดซื้อผ้าขาวม้าคนละ2 ผืนไปเลย
แล้วก็ส่วนอื่นๆยาวนี้ช่องนี้ยาวนี้
ครับ
อันนี้คือเจ้าที่ที่เข้าน้ำ
ครับมานะท่านเสนอเกี่ยวกับเรื่องบุคลากรสาธารณสุขได้นะฮะแต่เดี๋ยวผมจะคุยหารือกับเรื่องรป
ครับ ครับ ครับผมครับ ที่จะแนะนำเนี่ยพอพรุ่งนี้เนี่ยพอเข้าเนี่ยคนที่แนะนำต้องเป็นทางสาธารณสุข
ครับ
สาธารณสุขตอนเช้าก็โทรคุยกับผมว่าก็พรุ่งนี้ผมจะบอกรายละเอียดในส่วนที่นี่ทั้งหมดเลย ให้กับทางสาธารณสุขก็อยาก
ผมว่านะเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวถามผู้ถามดูที่ว่าถ้าเราจะจัดเนี่ยไออุปกรณ์แปรงสีฟันยาสีฟันคงติดตัวเขามาอยู่แล้วล่ะ
ผมมองว่าผม ของเราเองใช่ไหม
จัด
ไม่ผมต้องว่าห้องนี้ก่อน ห้องนี้เนี่ย
ห้องนี้ 29ห้อง
สั่งสร้าง ก็เลยมันดูจะคงทนหน่อย ทีวีก็เดี๋ยวผมเช็คดูว่า ทั้งหมดเลยว่าห้องไหนที่สามารถดูให้ครบ ชาวบ้านกังวลหน่อยแต่ว่าเริ่มซอฟลงครับ
แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเข้ามาอีก ต้องขอเรียนให้ทราบนะครับว่า ประเทศอินโดนีเซียก็เป็นประเทศที่มีการ ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศนี้ จำเป็นที่จะต้องได้รับการปฏิบัติ ตามแนวทางที่ ราชการกำหนดไว้ อาทิเช่น จะต้องมีการ เก็บกักตัวเพื่อตรวจสอบอาการระยะหนึ่ง ประมาณ 14 วัน อันนี้เป็นแนวทางที่รัฐบาลกำหนด ให้แต่ละจังหวัดจะต้องจัดให้มีสถานที่เก็บกักตัวเพื่อดูอาการ ที่เรียกว่า State Quarantine นี้อย่างน้อยจังหวัดละ1แห่ง ทางจังหวัดสงขลานะครับก็ได้รับการ อำนวยความสะดวกจากท่านผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 4 นะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ศูนย์ที่พักนักกีฬา แห่งนี้ ในการที่จะเป็นที่ เก็บ กักตัวของผู้ที่มาจากประเทศเสี่ยงนั้นเพื่อรอดูอาการ นะครับ สถานที่แห่งนี้ มีความ เป็นเอกเทศ ห่างไกลจากบ้านผู้คน มาก และก็มีความสงบร่มรื่น มีตัวอาคารที่พักที่ แยกออกเป็นห้อง ถูกหลักตาม หลักการเก็บกักตัว นะครับ ทางจังหวัดสงขลาเนี่ยได้กำหนดให้สถานที่แห่งนี้นี่นะครับเป็นสถานที่เก็บกักตัวของผู้ที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซียหรือประเทศอื่นใดก็ตามนี่นะครับอันนี้นี่นะครับ เกี่ยวกับ รายละเอียดหรือการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่เนี่ยเราก็ได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่รักษาความสงบไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนของฝ่ายปกครองก็ตาม นะครับ ทางด้านอาหาร การกินก็ได้รับการสนับสนุนจาก ภาครัฐเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาหรือภาคเอกชน นะครับ การดูแลในเรื่องของสถานที่ต่างๆนี่นะครับก็จะเป็นของการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 4 นะครับ การปฏิบัติตัวของพี่น้องประชาชนนี่นะครับก็ขอให้ปฏิบัติตัวตามปกติ นะครับตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ก็คือทุกท่านนี่นะครับไม่ว่า จะเดินทางออกไปไหนนี่นะครับขอให้ได้สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็การทานอาหารก็ขอให้ใช้ภาชนะที่เป็นของตัวเอง นะครับอาหารก็ต้องทานอาหารที่ร้อนการอยู่ นี่นะครับก็ต้องอยู่ห่างกันนี่นะครับในระยะประมาณ2 เมตรนะครับ นี่นะครับส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะ อย่าชุมนุมหรือรวมกลุ่มกันเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ขอให้ ทุกคนระวังตัวนะครับที่จะไม่ไปรับเชื้อจากคนอื่นและไม่แพร่เชื้อไปยังคนอื่นครับ